Hello, I'm Andrew Biggs and this is the Big Story. สวัสดีครับ ผม Andrew Biggs ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Story สำหรับวันเสาร์นี้ครับท่านผู้ฟังสบายดีไหมครับ พร้อมที่จะฝึกภาษาอังกฤษกับผมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วครับเรามาคุยเรื่องแมวอ๋อน่ารักมากเลยครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับแมวที่อังกฤษนะครับอยู่ที่เมือง Norwich ที่ประเทศอังกฤษ เจ้าของชื่อ Lila Brissett อายุ เจ็ดสิบเอ็ด เขามีแมวที่มีชื่อว่า Rosie ครับ Rosie ก็ฉลองวันเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้ว โดยที่มีเค้กทำจากแซลมอน โอ้ มันต้องอร่อยมากสำหรับแมวครับ สิ่งที่พิเศษเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือ Rosie ครบอายุเท่าไหร่ครับ สามสิบสอง ปี ใช่แล้วครับ เป็นแมวที่อายุ สามสิบสอง ซึ่งเจ้าของเชื่อว่าอายุมากที่สุดในโลก ซึ่งถ้าไปถามที่ Guinness คือ Guinness ยังไม่ได้ไปตรวจ เขากำลังจะติดต่อกับ Guinness World Records ครับ ที่บันทึกสถิติโลก แล้วก็บอกว่าแมวที่อายุมากที่สุดคือ Flossie ซึ่งตอนเอ่อเมื่อปีที่แล้ว พฤศจิกปีที่แล้ว อายุ ยี่สิบหก ปี สามร้อยสิบหก วัน แต่ Rosie ล่าสุดเมื่อวันพฤหัสที่แล้ววันที่หนึ่งมิถุนายนอายุ สามสิบสอง ก็แสดงว่าต้องเป็นแมวที่อายุมากที่สุดในโลกถือว่าเยอะนะ ถ้าเราพูดถึงนะ ถ้าพูดถึงเพื่อนๆนะครับ ก็แมวก็อายุ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ก็แก่แล้ว แต่แต่แมวตัวนี้ครับ เกิดในวันที่หนึ่งมิถุนายี่สามสิบสองปีที่แล้วครับ โอ้โห ผมเพิ่งมาประเทศไทยหมาดๆเลย ก็ปีหนึ่งสองปี แล้วก็เกิดถือว่าอายุยืนมากเลย อันนี้คือข่าวที่เราจะพูดถึงในเบรกที่สองของเราใน Big Story ก่อนที่จะอ่านข่าวนี้เรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจ คำแรกก็คือแมวครับ มีสองคำที่จริงมีสามคำที่เขาใช้ในข่าวนี้ที่จะที่จะอธิบายหรือจะแปลคำว่าแมว คำแรกผมเชื่อว่าทุกคนรู้ไม่ว่าจะอายุห้าขวบหรือเก้าสิบห้าครับ เพราะว่าเรายังเชื่อว่าทุกคนก็จำได้ อันนั้นก็คือ cat C A T ครับ แน่นอนอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นแมว ลูกแมวในภาษาอังกฤษใช้คำว่า kitten K I T T E N แมวคือ cat ลูกแมวคือ kitten แต่มีอีกคำหนึ่งที่เขาใช้ในคราวนี้ ที่เราถือว่าเป็นทางการนิดหนึ่ง แต่ยังไงก็ยังใช้อยู่ครับ อันนั้นก็คือ feline ครับ F E L I N E feline ในภาษาอังกฤษนะครับ ออกเสียงเป็น feline ครับ feline ก็แปลว่าแมวครับ ก็คือเอ่อเป็นจำเป็นเป็นเป็นที่จริงก็เป็น cat คล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่ว่า feline จะจะฟังแล้วทางการมากกว่าครับ ดังนั้นมี สามคำที่เราต้องจำเอาไว้ก็คือ cat kitten และ feline ในคราวนี้เขาใช้ทั้ง สาม นะครับ เพื่อความหลากหลาย ถ้าเขาใช้ cat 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 ตลอดก็คงน่าเบื่อนิดหนึ่งครับ ฉลองในภาษาอังกฤษใช้คำว่า celebrate ครับ C E L E B R A T E ครับ celebrate ก็คือฉลอง ในคราวนี้เขาบอกว่าวันเกิดที่ สามสิบสอง ก็คือ สามสิบครบ สามสิบสอง แต่เขาจะเรียกว่า thirty-second birthday ทำไมเขาไม่ได้ใช้ thirty-two ครับ เพราะว่า สามสิบสอง ในภาษาอังกฤษก็เป็น thirty-two นั่นเป็นเพราะว่าในภาษาอังกฤษก็มีเลขลำดับที่เราเรียกว่า ordinal numbers นะครับ ordinal numbers ก็คือเลขลำดับที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ ที่ สอง ในภาษาอังกฤษคือ second S E C O N D อาจจะรู้อยู่แล้วว่าที่ หนึ่ง ก็คือ first ที่ สอง second ที่ สาม third เมื่อพอถึง สามสิบสอง เรายังต้องใช้ second thirty-second birthday ครับ thirty-second birthday ในภาษาอังกฤษก็คือวันเกิดที่ สามสิบสอง ครับ เพราะว่าครบ สามสิบสอง ปีครับอันนี้คือเหตุผลที่เขาไม่ใช้ thirty-two ครับ เขาจะใช้ thirty-second birthday ครับเมื่อกี้ผมอธิบายว่า celebrate ก็คือฉลอง ดังนั้นเราจะบอกว่า a pet that celebrated her thirty-second birthday สัตว์เลี้ยงนี่ก็คือ pet ที่ฉลองครบ สามสิบสอง ปีครับ ซึ่งเป็น oldest living cat in the world ก็คือแมวที่ยังมีชีวิตอยู่อายุมากที่สุดในโลก อ๋อ เพิ่งรู้เลยครับว่ามันเป็นต้องยังมีชีวิตอยู่ครับ แสดงว่าอาจจะมีแมวที่อายุยืนมากกว่านี้อีกในอดีตนะครับ แต่ว่าเสียชีวิตแล้ว อันนี้ก็เป็น the oldest living cat in the world ครับ ก็คือแมวที่อายุมากที่สุดในโลก อีกคำหนึ่งที่ผมต้องพูดถึงคือคำว่า salmon นะครับ S A L M O N ก็คือปลาชนิดหนึ่งใช่ไหมครับ ปลาแซลมอน ขอเรียนให้ทราบนะครับว่าคือคนไทยหลายคนจะออกเสียงคำนี้ว่าเป็น salmon เพราะว่าเราจะเห็นตัว L S A L M O N แต่คำนี้เป็นคำที่แปลกๆนิดหนึ่ง เนื่องจากว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ออกเสียงตัว L มันจะเป็น salmon อีกครั้งหนึ่งครับ salmon ได้ยินไหมครับ ไม่มีคำว่าไม่มีเสียง L ในข่าวในในคำนี้ก็มีแต่ salmon อันนี้ก็คือปลาแซลมอนในภาษาไทยครับ แต่ว่าในภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงเป็น salmon นอกจากนี้ก็มีคำว่า vet V E T ที่แปลว่าสัตวแพทย์ใช่ไหมครับ เราก็ต้องรู้เพราะว่าแมวตัวนี้ในชีวิตของมันทั้ง สามสิบสอง ปี มันไปที่ที่ vet สัตวแพทย์เพียงแค่ สอง ครั้งในชีวิตเลย เพื่ออะไร เดี๋ยวเราจะอธิบายในเบรกที่ สอง นะครับ เราพักกันสักครู่ครับ กลับมาผมจะอ่านข่าวนี้เป็นภาษาอังกฤษสักครู่ครับ
A B C.
A pet that celebrated her thirty-second birthday last Thursday in Britain might be the oldest living cat in the world. Lila Brissett, seventy-one, of Norwich, England, said her cat Rosie was born June the first, nineteen ninety-one. Rosie celebrated her thirty-second birthday Thursday with a salmon cake. Brissett adopted Rosie when she was only a kitten and said the feline has only been to the vet twice, once to be spayed in nineteen ninety-one and a second time about five years ago to be treated for a cyst. Guinness World Records says the current record holder for oldest cat is Flossie, who was twenty-six years and three hundred sixteen days old when she was certified in November two thousand twenty-two. จบข่าวครับเกี่ยวกับแมวอายุยืนที่สุดในโลกครับที่ยังมีชีวิตอยู่ครับ oldest living cat นี่คือความหมายของ living ครับ L I V I N G ซึ่งยังมีชีวิตอยู่ก็คือ oldest living cat แมวอายุมากที่สุด ซึ่งยังมีชีวิตอยู่ เรามาดูทีละประโยคนะครับ A pet that celebrated her thirty-second birthday last Thursday in Britain might be the oldest living cat in the world. เรามาดูประธานนะครับในประโยคนี้ A pet that celebrated her thirty-second birthday last Thursday in Britain อันนี้ก็คือประธานนะครับ A pet สัตว์เลี้ยง that celebrated her thirty-second birthday ซึ่งฉลองครบรอบ สามสิบสอง ปี last Thursday เมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้ว in Britain ในสหราชอาณาจักร Might be the oldest living cat in the world. Might be ก็คืออาจจะเป็น the oldest living cat in the world ก็คือแมว <coughs> ซึ่งยังมีอายุยืน อายุมากที่สุด อายุมากที่สุด in the world ในโลก Lila Brissett seventy-one of Norwich, England อันนี้ก็เป็นชื่อเจ้าของนะครับ อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ก็อาศัยอยู่ที่ Norwich ประเทศอังกฤษ said เขาบอกว่า her cat Rosie was born June first, nineteen ninety-one เธอบอกว่าแมวของเธอชื่อ Rosie R O S I E was born ก็เกิดในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ครับ สามสิบสอง ปีที่แล้ว Was born June the first สังเกตไหมครับว่าเมื่อกี้ที่ผมอธิบายว่า second ก็คือที่สอง ทีนี้ก็มีที่หนึ่ง first of June nineteen ninety-one ต่อเลยครับ Rosie celebrated her thirty-second birthday Thursday with a salmon cake. Rosie celebrated ed ตอนท้ายเพราะว่าเรากำลังพูดถึงในอดีตนะครับ Rosie celebrated her thirty-second birthday Thursday ก็คือฉลองวันที่วันเกิดที่ สามสิบสอง เมื่อวันพฤหัสที่แล้ว with a salmon cake โดยมีอะไรนะเค้กแซลมอนเอ่อเราอธิบายไปแล้วใช่ไหมครับ การออกเสียงแซลมอน อย่าลืมด้วยครับก็ตัด L ออกครับก็เหลือ sa salmon Brissett adopted Rosie when she was only a kitten. ที่จริง adopt แปลว่ารับเป็นบุตรบุญธรรมนะครับ ในความหมายนี้ก็คือดูแลนั่นเอง Brissett adopted Rosie ที่ผมสะกดให้ครับ A D O P T เติม ed ตอนท้ายเพราะเป็นอดีต Brissett adopted Rosie when she was only a kitten เมื่อ Rosie ยังเป็นลูกแมวอยู่ and said เขาบอกว่า the feline has only been to the vet twice. Feline อย่างที่ผมอธิบายไปแล้วก็คือความหมายของคำว่า cat ครับ has only been to the vet twice ก็ได้ไปที่สัตวแพทย์สองครั้งในชีวิต Once to be spayed in nineteen ninety-one ท่านผู้ฟังครับ to spay ในภาษาอังกฤษ S P A Y อาจจะเป็นคำศัพท์ที่ไม่คุ้นเคยเพราะไม่ค่อยได้ใช้ แต่ to spay ในภาษาอังกฤษแปลว่าทำหมันครับ The cat was spayed ก็แปลว่าแมวก็ถูกทำหมัน Once to be spayed in nineteen ninety-one นี่คือปีที่เกิดนะครับ ก็ทำหมัน And a second time about five years ago to be treated for a cyst. และครั้งที่สองเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้ว เพราะรักษาอันนี้ก็เป็น to be treated ครับ ก็คือรักษา for a cyst C Y S T ครับ cyst ที่จริงอันนี้ก็ทับศัพท์นะ cyst ซอโซ่สระอีอีสอเสือต่อตาเตากะลันนะครับ ก็คือมันจะเป็นก้อนนะครับ หรือจะตุ่มที่เกิดขึ้นตามร่างกายครับลักษณะก็เป็นถุงเลยครับ อย่างนั้นแหละครับ อันนี้ก็คือ cyst ในภาษาอังกฤษครับ เพราะฉะนั้น cyst ที่นี่ก็คือคือ cyst ทับศัพท์เป็นภาษาภาษาไทยครับ Guinness World Records says the current record holder Guinness World Records เขาบอกว่าผู้ถือสถิติโลกปัจจุบัน นี่คือความหมายของ current record holder holder ก็คือผู้ถืออะไรครับ record การทำลายสถิติ current แปลว่าปัจจุบัน C U R R E N T current the current record holder for oldest cat สำหรับใครที่คว้าแชมป์นี้สำหรับแมวอายุมากที่สุดก็คือ Flossie ครับ ซึ่งในเดือนพฤศจิกที่ผ่านมาปีที่แล้ว อายุ ยี่สิบหก ปี สามร้อยสิบหก วันนะครับ Uh, she was thirty, she was uh, twenty-six years and three hundred sixteen days old when she was certified in November two thousand twenty-two. ก็อายุ ยี่สิบหก สามร้อยสิบหก วัน เมื่อเธอได้ถูกบันทึกได้รับการบันทึกว่าแมวอายุมากที่สุดนะครับ ในพฤศจิกายนปีที่แล้วครับ สองพันยี่สิบสอง หมดเวลาพอดีครับ ไม่มีเวลาที่จะอ่านอีกรอบหนึ่ง ไม่เป็นไรครับ ไปที่เว็บไซต์ของผมครับ andrewbiggs dot com ครับ A N D R E W B I G G S dot com ก็สามารถที่จะอ่านย้อนหลังได้เลยครับ แล้วก็ฟังย้อนหลังได้ด้วยสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ Have a wonderful Saturday. See you tomorrow on The Big Story. Goodbye.